สวัสดีทุกคน วันนี้คุณตาให้พี่โอ๊คมาเอาผักบุ้งที่ข้างรพสต.บ้านใหม่ชัยยานะคะ เอาไปทำไมมาดูกันค่ะ
แล้วสองสระน้ำคือบ่หลายเฉพาะหรือว่ามัน สระอันสองสระสระเก่านะ
โอ้มันอยู่ตาม
น้ำมันแหมสะน้ำคือบ่ขัง
โอ้มันบ่มีน้ำฝนตก
ปกติคุณตาก็ลงไปดึงผักบุ้งด้วย แต่ทีนี้คุณตาและคุณยายพักนะคะ เพราะว่าฉีดวัคซีน พี่โอ๊คก็เลยเป็นพระเอกนะคะวันนี้
นี่แหละพอเดือน บ่เกิน2 เดือนก็น้อยเข้าน้อยเข้า
เออ
ก็ดึงให้เยอะที่สุดให้เต็มล้อเข็นนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปลงที่บ่อปลา เอาผักบุ้งไปลงที่บ่อปลา เพราะอะไรมีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือเอาผักบุ้งไปลงแล้ว ปลาจะได้กินไงคะ กินรากผักบุ้ง กินใบผักบุ้ง แล้วผักบุ้งที่ เขากินไม่หมดมันก็จะออกทอดยอด แล้วก็จะออกรากแตกกิ่งใบนะคะ สามารถให้เป็นแหล่งอาหารของปลาได้ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลาได้
น้ำไม่เข้าอีก
ฮะ
ค่ะ
อะไรไม่เข้า
น้ำเต็มในค้าง
อ้าวน้ำไม่เข้าก็มันท่วมไงมันท่วมของเขาจมูกเอาจมูกขึ้น <laughs> เดี๋ยวดิ ไปแม่เข็นแม่ช่วยเข็น
เที่ยวเดียวนะ
อยู่กับตา โค้งก่อน
ไป
ไม่ได้หมดแรง รถนะให้เข้าไปก่อน ซ้ายขวา ไปไหน ดอกไม้สวยค่ะสีเหลืองพี่โอ๊ค รถไปนะ รถใครพี่โอ๊ค ฮะ
ต้องขออภัยผู้ชมนะคะที่ดูแล้วเวียนหัวน่าดูเลย ภาพสั่นไหวมากๆเลย นี่เป็นการแอบถ่ายนะคะ ต้องเอาโทรศัพท์ไว้ที่มือแล้วก็แบบ ระหว่าง หน้าท้องระหว่างขาอะไรเงี้ย คือเพื่อไม่ให้พี่โอ๊คสังเกตเห็น ถ้ารู้ว่าถ่ายพี่โอ๊คก็จะไม่ให้ถ่าย
ขายดีขายดี พี่โอ๊ค
อันนี้เป็นเส้นทางที่ จากถนนใหญ่นะคะ เข้ามาข้างบ้านก็จะไปที่สวนหลังบ้านที่บ่อปลานะคะ ก็พี่โอ๊คก็เดินไปตามเส้นทางนี้ เราจะเดินเส้นทางนี้ทุกวันวันละเป็นสิบสิบรอบนะคะ เราจะปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วก็มีบ่อปลา มีผักสวนครัวของคุณยายเยอะเลยนะคะ มีต้นมะละกอเป็นสวนอ่ะ นี่ก็ปลูกทิ้งไว้ อันนี้ก็จะเอาผักบุ้งไปให้ปลากินนะคะบ่อปลามีอยู่3บ่อ มีบ่อปลานิลแล้วก็อีก2บ่อก็มีปลาตะเพียน แล้วก็อีกบ่อหนึ่งก็จะแบบ น้ำแห้งไปหมดแล้วค่ะ อันนี้พี่โอก็จะเอาผักบุ้งลงไปที่บ่อปลา คุณยายปลูกต้นกล้วยไว้เต็มเลย ดูดิ ก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันเก็บที่ เศษที่มันตกลงไปนะคะ ด้วยความเสียดายแล้วก็ไปโยนลงบ่อปลานะคะ ทีนี้พอพี่โอ๊คก็ลงไปอ่ะพี่โอ๊คทำเป็นม้วนๆม้วนๆคืออันนั้นไม่ได้ผลนะคะ คือมันอาจจะแบบเน่าตายก่อนก็ได้ผักบุ้ง ก็เลยต้องใช้ไม้นะคะ เขี่ย ให้คุณตาคุณตาบอกเอามาใกล้ๆคุณตาคุณตาก็จะเป็นคนดึงออกแล้วก็โยนโยนไป อันนี้พี่อ้อก็เขี่ยๆไปแล้วคุณตาก็จะเป็นคนดึง แล้วรู้ไหมคะทุกคนปลาตัวเล็กๆอ่ะมากินตอดตุ๊บตับตุ๊บตับแต่มองไม่เห็นตัวเลยอ่ะแต่ว่าผักบุ้งทุกต้นขยับเลย นี่คุณตาก็นี่เป็นคนเกี่ยอันนี้ฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกเมื่อวันศุกร์นะคะ อันนี้คือวันเสาร์ คุณตาก็ เนี่ยมาทำแบบนี้เลยก็ไม่อยากให้อยู่แดดมาก อันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ กลางวัน คุณยายก็ตอนนี้ก็พักงานไว้ก่อนงานสวน
โอ้ไม่ปลานิลติ
นี่ก็ทำประมาณนี้ได้อยู่นะพี่อ้อก็ช่วย ดึง เขี่ยผักบุ้งไปหาคุณตาเพื่อให้คุณตาดึงออก
มีคือปลานิลก็คือปลาเข็งนะเพราะ จักตัวใดเป็นตัวใด นี่
นี่
เออ อ้ายเพิ่นเนี่ยพ่อมีปลาเข็งนำได้ผู้ตัวมันใหญ่ๆหั่นนะ ผู้
น้ำว่าลงมาในนี่มันออกไป ออกแต่พี่กับผู้แห้งนี่
อืม
เสียสิเก็บในกลางหน้าได้เป็นตั้งหลายจน ที่ปลาเค็งนะฮะนี่นะ
อือหือ
มอน ตึกมิตรนี่
เฮ้ยปลายังไงนะ
ปลานิลนั่นน่ะ แม่มันละเมอแม่พวกนี้แหละ นี่ซุ่มรุ่นใหญ่กัน
สำหรับบ่อนี้นะคะ มีน้ำขังเต็มบ่อนี้เพิ่งจะขุดให้ลึกแล้วก็กว้างขึ้นอีกนะคะ
ยามเข้าติดแผ่นกิน
ส่วนมากเป็นดินเหนียวนะคะ พอฝนตกลงมาน้ำก็ขัง แล้วก็น้ำจะเยอะกว่าทุกบ่อ บ่อนี้เป็นบ่อปลานิลและปลาหมอ แล้วก็มีกบบ้างนิดหน่อย และนี่ก็คือวิถีของเกษตรกร วิถีของชาวนานะคะ ความสุขเล็กๆ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย